นานอย่าได้สั่นมันในเจ้ามันปานงามเขากวางนะมันในเจ้ามันปานข้างหมูต่อเคลื่อนมันในเจ้ามันปานเคลื่อนสางโฮงมันในเจ้ามันปานโป่งสางล้อมันในเจ้ามันปานก้อนหินแดง แข็งให้พวกเจ้าแข็งปานก้อนหินราบสูงเทียมอาจเขาสะเบนใหญ่เพียงต่อขวัญพวกเจ้าในยาได้หักใหญ่เพียงหลักขวัญพวกเจ้าในยาได้โคนจะได้มนเหมือนตองอย่าได้หมองเหมือนเก่าอย่าได้เท่าเก่าเสียสี ขอให้นางสาวทิพวรรณพร้อมกับคุณสราวุธที่เขาแต่งการแต่งงานในมือนี้ มีตั้งแต่ อายุวันนัง มีสุขังพลัง ขอให้ตั้งเที่ยงมัน สองพวกเจ้านี้จงเจริญ ให้หุ่ง ใส่ไม่เข้าแขกผู้มีเกียรติเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก่อนที่ทางพ่อภาพนะครับที่ได้ผูก คอต่อแขนนะครับก็คงที่เป็นการมอบสินสอดนะครับ พอเย็บให้เรียบร้อยนะครับเด้อนะครับ พอไป ครับสำหรับค่าสินสอดนะครับคงที่ เป็นเจ้าบ่าวมอบให้เจ้าสาวนะครับ ถ่ายรูปไว้นะครับหลังจากเจ้าสาวได้ รับ สินสอดทองมันทอง แล้วนะครับ คุณเจ้าสาวสิมอบให้คุณแม่กาแล้วแต่นะครับพอเพิ่นเป็นผู้ดูแลเลี้ยงมานะครับ ดูแลเขามาเลี้ยงเขามาพาใหญ่ผู้ใดก็ได้ที่มันเออ แม่แม่แม่เจ้าสาวบ่อ่าคุณแม่เจ้าสาวไปรับเงินเลยครับ แม่แม่ดีนะคุณแม่อ่า ขอถ่ายรูปด้วยนะครับเออ ต้องไหนครับ อ่าจับใหม่ครับยื่นอีกทียื่นอีกทีนะครับ อีกทีครับเอออ่าขอถ่ายรูปครับยิ้มสวยๆ ครับขอบคุณครับสองสาม สุดยอด
ไม่ต้องออกมาดอก
ไปนะครับ
ครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ เจ้าบ่าวที่ได้สวมแหวนนะครับ ให้กับเจ้าสาว แหวนมันได้แต่งนะครับแหวนแต่งโดยตรงนะครับตามตกลงกันไว้นะครับ ก่อนที่ผูกแขนนะครับ
สวยค่ะอันนี้ของไว้เหรอของผู้ชายไว้เหรอคะ เจ้าสาว
มี กำไรแขนน้ำนะครับกระท่องหนึ่งบาท มอบให้เจ้าสาวขอบคุณ ครับ มีเจ้า สาวเจ้าบ่าวนะครับ
โอ้ยดีเด้อ
บอกใครเด้อผู้บ่ห่างบ่หมายมาเบิ่งให้นะคะ บอกใครก่อนดีๆเลยยาย มา ผู้บ้าน
สาธุเด้อ สิ่งหายกว่านี้สิ่งหายกว่านี้ สิ่งที่ดีดีกวดเอาไปใส่กวดเข้าไปใส่ ฝ่ายเส้นนี้เป็นฝ่ายมงคลฝ่ายเส้นนี้เป็นฝ่ายอันประเสริฐฝ่ายเส้นนี้เกิดมาจากเมืองสวรรค์คุณนางบนตบแต่งแล้วพอจึงเรานำมาผูกแขนข้างซ้ายขวัญมาอยู่เหนืออยู่ตัวเด้อขันผูกข้างขวาอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีอย่าได้พบปัญหาอย่าได้พลาดอันหายถือคนหายไก่ยายถือคนดีให้เจ้าได้คล้องรักคล้องเลื่อนกันไปจนถึงแก่เฒ่าถือไม้เฒ่ายอดทองถือกระบองยอดเพชรให้อยู่ซุ่มอยู่เย็นดุจดังแม่น้ำคงคามหาสมุทรอย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวังสัพพกาลังยังดีคือเขาตาทอเท่าหาหอยพันทอสาอมอุอะมุมะมุมามหามุนมังชัยตุภวังชัยมังคาลังชัยมหามงคลความสุขสมบูรณ์จงมีแก่เจ้าทั้งสองเด้อสาธุ
อันนี้บอกค่ะแดงแดง เขาแดงบอกให้ทั้งสองใบ
เราเคยว่าว่าเดี๋ยวลูกไผ่ก่อน หูหูว่าลูกไผ่ก่อน พูดแล้วแน่เรามาแล้วเอาลูกไผ่ก่อนเอาเลยได้ เออลูกไผ่มาหาแล้วก็มาเอาลูกไผ่ก่อนเอา
โอ้ยไปเลย